เรื่องสั้น ผู้เฒ่าฝันดีในวันหวยออก แกตื่นสายผิดปกติ แต่ลืมตาขึ้นด้วยอาการสดชื่นแจ่มใส รู้สึกเลือดลมเรี่ยวแรงแล่นพล่านตามแขนขาเป็นพิเศษ ในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่เมียคู่ทุกข์คู่ยากได้ลาโลกไปเมื่อหลายปีก่อน อีกทั้งลูกชายคนเดียวก็ได้เลื่อนยศสูงขึ้น และย้ายไปกินตำแหน่งในต่างจังหวัดที่ใหญ่ขึ้น แต่ละคนก็ติดปีกโบยบินไปกับความฝันของตัวเอง สำหรับแก ชีวิตหลังเกษียณจากนักการภารโรงประจำศาลากลางจังหวัด ก็อยู่ได้ไม่ลำบากนักด้วยเงินบำนาญนิดหน่อย เมื่อหักรายจ่ายสารพัดบัญชีของเจ้าหนี้ ทั้งในระบบและนอกระบบแล้ว ก็ยังเหลือเงินติดบัญชีและเงินสดติดมือกลับบ้านพัก ณ ห้องแถวไม้เก่าแก่ในย่านตลาดริมน้ำ ทั้งหมดนี้ก็สามารถประทังร่างกายและความฝันให้รอดพ้น ผ่านพ้นไปได้ในแต่ละเดือน ด้วยอานุภาพของความฝันเมื่อคืนแท้ๆ ภาพในความฝันทำให้หัวใจทั้งสี่ห้องของผู้เฒ่า อดีตนักการภารโรงเก่าแก่ประจำเมืองกลายเป็นหนุ่มขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ สายตาที่ฝ้าฟางกลับมาแจ่มใสกระจ่างขึ้น รอยยิ้มฉาบฉายอยู่บนใบหน้าคมเข้ม ท่วงท่าการเดินคล้ายหนุ่มบ้านนอก ผู้ครอบครองมรดกมหาศาล ซึ่งเป็นที่หมายปองของบรรดาหญิงสาวหลายคน ความฝันเมื่อคืนบ่งบอกถึงความเป็นจริง ในชีวิตของแกที่มันใกล้เข้ามาแล้ว มันใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว เท่าที่ผ่านมาไม่เคยพลาด ถ้าได้ฝันดีแบบนี้ แกพูดอยู่ในใจ สรรพชีวิตดำรงตนอยู่ได้เพราะความฝัน ไม่เลือกวัยหรือเพศ หรือขนาด ถึงแม้ความฝันไม่ใช่ความจริง แต่ความฝันก็เป็นเส้นทางมอเตอร์เวย์ชั้นยอด ที่จะลำเลียงความสุขและเสียงหัวเราะเข้ามาสู่ชีวิตอันราบเรียบ ให้โลดโผนโจนทะยานไปกับสีสันของโลก ในปัจจุบันได้ โดยไม่อายเทวดา บางคราวความฝันอันงดงามอาจไม่ได้อยู่ในรูปของการหลับ เสมอไป มันอาจอยู่ในรูปของการลืมตาตื่นอยู่ก็ได้อย่างเช่นแกในวันนี้ ผู้เฒ่าเดินผ่านย่านตึกสร้างใหม่ มองเห็นป้ายด้วยอารมณ์แจ่มใส เพราะป้ายเขียนไว้ว่า อาภัสรานวดแผนโบราณ แกอ่านแล้วก็สูดลมหายใจเข้าเต็มปอดหลายอึก ให้ทะมัดทะแมงพลางบอกตัวเองว่า วันนี้ ถ้ากูถูกรางวัลที่หนึ่ง นี่แหละคือสถานแรกๆที่จำเป็นจะต้องมาต่อชีวิต จะต้องมาเยือนให้สมปรารถนาสักครั้ง ก่อนเข้าเมรุ ข้าจะมาเป็นเฒ่าทารกในอ้อมอก อุ่นๆอวบๆของบรรดาสาวสวย ผู้หยาดฟ้ามาดินทั้งหลาย ข้าจะเอาความปวดเมื่อยทั้งหลาย มาทิ้งในดวงตาของพวกเจ้า อีหนูเอ้ย แกรำพึง ด้วยมืออันเรียวงามของนางสวรรค์และกลิ่นหอมตลบอบอวน ของดอกไม้ทิพย์ ข้าจะหลับสบายไปสักครึ่งวัน หลังจากนั้นข้าถึงจะไปเมืองผีหรืออเวจีที่ไหนก็ได้ แต่ขณะนี้ พวกเจ้าก็คอยไปก่อนก็แล้วกัน ไม่นาน เมื่อข้ารวยแล้ว วันนี้แหละ ข้ามาแน่นอนอีหนูเอ้ย ภาพจากความฝันเมื่อคืนยังแจ่มกระจ่าง ยิ่งคิดยิ่งอารมณ์บรรเจิดแทบจะโบยบิน แกเชิดหน้ายิ้มกรุ้มกริ่มอยู่คนเดียว เหมือนจะประกาศให้โลกรู้ว่า ความสุขของคนมีฝันก็ต้องเป็นเช่นนี้แหละ แน่นอน แกก็จะต้องแบ่งปันความจริง ที่ได้จากความฝันให้ทั่วถึงทุกคน โดยเฉพาะคนบ้า คนขอทาน คนจรจัด ที่มองแกอย่างชื่นชม และด้วยสายตาวิงวอนออดอ้อน น่าเวทนากว่าใครเขา ด้วยความฝันเมื่อคืน จะทำให้พวกแกได้รับอานิสงส์จากข้าไปด้วยนะเว้ย แกยิ่งคิดก็ยิ่งมีความสุข หัวเราะขึ้นอย่างเอิกอักเอิกอัก เสียงหัวเราะโดยไม่มีสาเหตุของผู้เฒ่าวัยเกษียณ ทำให้คนในตลาดบางคนจ้องมองมาราวกับแกได้กลายเป็น คนวิปริต ที่ต้องจับตามองกันเป็นพิเศษ ถึงกระนั้นแกก็ไม่ยี่ระ สะทกสะท้าน เป็นลูกไก่ในกำมือของใคร หากเปรียบเทียบความฝันของใครหลายคนแบบม้วนต่อม้วนแล้ว ในวินาทีนี้ ไม่มีความฝันของใครยิ่งใหญ่และใกล้ความจริง มากกว่าความฝันของไอ้เฒ่าคนนี้อย่างแน่นอน สำหรับแกในวันนี้เป็นต้นไป ความหวาดกลัวหรือเกรงขามอำนาจใดๆ จึงไม่เหลือในสติสัมปชัญญะของแกอีกต่อไป เมื่อเดินไปถึงแผงขายลอตเตอรี่เจ้าประจำซึ่งมีลูกค้ารุมล้อมอยู่อย่างคึกคัก เพราะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยที่ฝันจะเป็นจริง มันได้มาถึงแล้วนั่นเอง แกหัวเราะเยาะให้กับความฝันของคนที่ยืนหน้าสลอนอยู่เหนือใบสลากกินแบ่ง ซึ่งดูสีหน้าแต่ละคนแล้ว ซ้ำซากเลื่อนลอยไร้สาระ ไม่มีไม่มีวันเป็นจริงได้เลย แม้จะขยันหมั่นเพียรฝันเช้าฝันเย็นยังไงก็ตามเถอะ หลายคนก้มมองแถวตัวเลขใบเสี่ยงโชคอย่างพินิจพิจารณา ด้วยสายตาอันเคลิบเคลิ้มกับการครองโลกครองจักรวาลทรัพย์สินสลิงคารบริวารทั้งหมดแอบซ่อนอยู่ในกระดาษแผ่นที่ตัดสินใจเลือกซื้อนั้น วันนี้ทำไมมาช้าจังลุง นึกว่าลุงจะไม่มาตามล่าเลขเก่าซะแล้ว ฉันก็เลยปล่อยให้คนอื่นที่เขาอยากได้ไปแล้วนะลุง หญิงสาวคราวลูก เจ้าของแผงขายลอตเตอรี่เอ่ยขึ้นด้วยความเกรงใจ เพราะแกเป็นลูกค้าเจ้าประจำมานาน สำหรับวันนี้ไม่ต้องอีหนูเลือกหยิบใบไหนก็ได้ เลขไหนก็ได้มาให้ป๋าชุดหนึ่ง เอาเอาหมวดไหนเลยป๋า ไม่ต้องเลือกเลขไหนก็ได้ หนูหลับตาหยิบมาเลยชุดหนึ่ง จ้าจ้าจ้าป๋าหญิงสาวปฏิบัติตามอย่างว่าง่าย ท่ามกลางสายตาพิศวงของนักนิยมเสี่ยงโชคทั้งหลาย ต่างก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี หลายคนขยับเข้ามาห้อมล้อมด้วยความสนใจถามไถ่ถึงแรงจูงใจของแกกันจ้าละวันทีเดียว ฝันดีแล้วครับลุง ใช่ใช่เมื่อคืนข้าฝันดีมาก รบกวนลุงเล่าความฝันให้พวกหนูฟังหน่อยค่ะ เพื่อจะได้มีโชคตามไปบ้าง หญิงสาวสวยพนักงานร้านนวดอาภัสราแผนนวดโบราณ จ้องหน้าผู้เฒ่าพร้อมส่งรอยยิ้มหวานหยาดเยิ้มราวกับสนิทชิดเชื้อกันมานาน ความจริงไอ้ข้าก็อยากเล่าให้ทุกคนฟังนะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความหวังดีและจริงใจกับทุกๆคนที่ยังมีความฝันกันอยู่ เล่าสิคะคุณลุง หนูจะถ่ายคลิปลง เฟซบุ๊ก ลง YouTube ให้ได้ล้านวิวไปเลย เล่ามาเถอะจ้า พร้อมแล้ว หญิงสาวอีกคนเสริมขึ้นทันควัน ไม่เล่าดีกว่า คิดๆแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกหนู เพราะว่าแต่ละคนก็มีความเชื่อ มีความฝันมันแตกต่างกันไปนะ อ่า แย้มๆพอเป็นแนวทาง ความฝันไม่เหมือนกัน แต่ก็อยากมีโชคเหมือนกันนะลุง แกนิ่งคิดยุ่งยากอยู่สักระยะหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจหันหลังกลับ ก้าวเดินพรวดพรวดออกไป จากเสียงจอแจจอแกดังอยู่ตามหลัง ผู้เฒ่าเชิดหน้ายิ้มแก้มตุยกับความฝันเมื่อคืน พลางก็คิดอยู่ในใจว่า เฮ้ย กูไม่กล้าบอกใครแล้วว่าเมื่อคืนว่ากูฝันเห็นขี้ แล้วแกก็เดินริ้วริ้วกลับบ้านไป หมายเหตุ การฝันเห็นอุจจาระโบราณว่าจะมีโชคใหญ่ อย่างไรก็ตาม วันนี้เป็นวันหวยออก ขอให้ทุกๆความฝันของทุกท่าน จงเป็นจริง จงร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ในเรื่องต่อไป